สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพรรอดกลางนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้ามีใบอนุญาตถึง 2 ใบนะคะ สามารถดูแลลูกค้านะคะ ทั้งประกันรถยนต์นะคะ ประกันบ้าน ประกันทรัพย์สิน ประกันรถใหญ่นะคะ รวมถึงประกันชีวิตนะคะ ซึ่งในเครือศรีกรุงโบรกเกอร์ของเรานะคะ ยังมีให้ท่านเลือกบริการถึง 40 บริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งวินาศภัย ฝั่งประกันชีวิต แล้วก็ อย่างเช่นบริษัทที่อยู่ในเครือของเรานะคะ ก็มีเมืองไทยนะคะ วิริยะ กรุงเทพ แรบบิท FWD โตเกียวมารีนนะคะ แล้วก็หลายๆ อีกหลายๆ บริษัทนะคะ ให้ท่านเลือกนะคะ ยังไงนะคะ สนใจทักไลน์หรือว่าติดต่อให้ต้าดูแลนะคะ 0981240329 นะคะ ขอบคุณค่ะ